โอ้กระตุกกระตุกกระตุกพับพับจอทีเดียวกระตุกเลย
โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โดนนะเมื่อกี้โดนนะ
นอน นอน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 สี่สิบครับ เฮ้ยเขียว โอ้ยโอ้ยหลุดโอ้โหจังไรมากเลย
เฮ้ย
ผมทิ้งซากไว้ให้พี่แล้วนะบ้านคู่นะ
พี่พี่ยิงกระเพลอยู่นะ แพลวซาก
สองนัดสุดท้ายเอ้า
อ่า ยิงออกด้วยเหรอ
ครับออก
ยิงออกด้วยเหรอ พวกพี่ทำไมยิงกันนี่ไอ้นี่ไม่ออกวะ
โอ้ มาไวจัง
speed speed เกือบหกอะ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ไม่โดนได้ไง
โผล่เจอนะโผล่เจอนะ
อยู่ไหน ใจเย็น เลือดเหลือน้อย
แยะเรียบร้อย
<laughs> อุ้ย โอ้
ตรงกลางระหว่างเราครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กล่องห้าขึ้นไปทำไมอ่ะ
ป้าป้า ป้าอ๋อคือของห้าเหรอ
ใช่
เจ็บเจ็บแล้วพี่เจ็บละเจ็บละเจ็บละ
อุ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ
โอ้โหลมจัดเลยผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยว
เอาเอาหน่อย
เปลี่ยนแผนใหม่นะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เปลี่ยนแผนใหม่นะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมัด โอ้โห
สวย
เฮ้ย แก้แค้นให้หน่อยโอ้โห
โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไงไงไงสเต็ปการหลอกอ่ะเออเออเออ
เออ อ่า เออ จะมาเหรอไม่ให้มานะไม่ให้มานะ
ไม่ให้ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยลมอะไรขนาดนั้นกูบ้าบอ
มานี่เราสองคนอะมานี่ตามมา
หมาดิ หมาดิไปนอน
โอ้โห แขนตบฮัก
ป้าเขียวเขียว
ไปไปนอน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บางทีก็ยิงได้บางทีก็ยิงไม่ได้ เปียกหมดเลย
มันกวนนะ
เออ
เฮ้ยอย่ามาอยู่ที่เดียวกันดิ เขาก็รู้หมดดิ
<laughs>
อยู่ไหนอะครับเขียวเหรอ
อยู่เขียวอยู่เขียวเขาอยู่เขียวกัน
ไอ้ตาแจ็คเอาอีกแล้ว
พี่ดันซ้าย พี่อ้อมซ้าย
เออมันยิงไม่ออกไปครั้งไปครั้ง
อื้อหือ
ซากสองพี่
โอ้โห เรียบร้อย อยู่ฟ้าล่าสุด ขวาแล้ว
ตาแจ็คตาแจ็ค
โอ้โหไม่โดน
ทีมของคุณ
มันเหลือเท่า
ตาแจ็ค
พ่ายแพ้
ไหร่อ่ะพี่แบงค์
มันเหลืออยู่นิดเดียวเอง ตาแจ็คปล่อยผมหน่อยกับตามาร์คเนี่ย
ได้ได้ครับได้ครับจัดเลยจัดเลยเดี๋ยวผมไปล่าเอง
มานี่ตามาร์คมานี่ กล่องตาลกล่องตาล
อ้าว
มานี่มานี่มานี่
ไปไหน เขาบอกว่าตาลใช่ไหมล่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปคู่เลยไป
ผมต้องตามาร์ค
ไปคู่เลยไปคู่เลย เดี๋ยวไปหา
ได้ได้ได้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าซ้ายซ้ายเนี่ยแพลวไง ซ้ายแพลวไง ไป เอาไปสามเม็ดเอาไปสามเม็ด
โอ้โห
เฮ้ย เอาว่ะ
เอ้ยเอา
เอาว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
คนร้ายว่ะ
เออ แจ็คปรับทางนู้นพี่ปรับทางนี้ ไป อ่ามา
มานี่
อ่า เดี๋ยวจัดให้ ไป ไปนอนไปนอน อยู่ไหนเอ่ยตัวนึงอยู่ไหนเอ่ย ซากแล้วซากแล้ว โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แค้นว่ะ
<laughs> มามามาแก้ใหม่แก้ใหม่ เออวิ่งมา
โอเคโอเค
โอ้ยโดนก่อน ไอ
อ่ะ
้
ซากน้ำตาล
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอ้า ตายแล้วเหรอ
เออ
เอาวะนอนรู้เรื่องแล้วคืนนี้
นอน นอน เฮ้ย
นี่
โอ้โหยิงเร็วกว่าว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ไป ไปไปอันนั้นปล่อยสองคนเขาจัดการกันเอง
ได้ เอาหาย
เฮียแม่ง
เรียบร้อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยิงวืด
ไปเม็ดหนึ่งไปเม็ดหนึ่ง
อุ้ย
ไปนอนไปนอนไปนอน
อื้อหื อ เร็วเกิน
เคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลย เคลียร์กันเลยคู่นั้นเคลียร์กัน คู่เรา คู่เราแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อุ้ย
อะไร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้ยแต่ตาแรกผมยิงโดนนะตามาแต่ไม่โดนอ่ะ
ใช่ครับ ผมเหลือคือหนึ่งเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย อือหือ
มานี่ตามา
เม็ด เม็ดเดียวไงได้ไงวะ
มา
อุ้ยอุ้ยหัวหัวแตก
โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แตกเฉย
เอาวะเอาวะ นอนหลับแล้วเว้ยคืนเนี้ย
นอนหลับเลย <laughs>
<laughs>
ขึ้นอยู่ทำไมกล่องห้า
เอ้า ตรงไหนอะตามะ
ไม่บอก บอกก็เดี๋ยวรู้ดิ
ของห้านี่ไง
อยู่ฟ้าครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อุ้ย
วิ่งไปวิ่งมาจนหากันไม่เจอแล้ว
โดนดิตามาร์ค
โอ้ยโอ้ แพลวยิงอ่ะ เลือดเหลือหายเลยจากเลือดเหลือเยอะ โอ้ย
เฮ้ย
ผิดคน
ผมจะยิงแพ้วผมจะยิงแพ้ว พี่มาบังอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งมาจับพอดีอ่ะ
<laughs> จังหวะจังหวะมันได้แจ็คจังหวะมันได้
โอ้เหลี่ยมดีชิบหาย
มา มีดมา
โอ้โหไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มีดไหมมีดไหม มีดหรือจะปืนนะ
มาดิ อี
ไหนอยู่ไหนอ่า หมาไปทีนึงสิมาไปไหนวิ่งมานี่หันหลังก็มา หันหลังก็มาอุ้ยหูหูวูบเลยวูบเลยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
ทีเดียวเหรอวะหรือสองทีว่าเหลือเหลือเนี่ยเก้าเลย <laughs> อยู่บนหอ บนหอเลย
นู่นหอฝั่งนู้นนู่น
ลมกันทั้งคู่เลยเว้ยโอ้โหเอาแล้วโดนแล้ว อยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อ
มีดใช่ไหมตาแจ็ค
เออ
เฮ้ย
เชี่ยแม่ง
เขามีดยาวกว่า <laughs> เขามีดยาวกว่า
เอาดิ
เออ
อี
โอ้ไม่ไหวว่ะ
เออเออ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มีดนี่ยอมเลย
มีดเที่ยนี่อย่าเล่นเลยบอกเลยมันมันสั้นมากมันหา
มีดนี่ไม่ไหว สั้น
มันหาแบบ
สั้นเกินพี่มันต้องชิดตัวจริงๆอ่ะ
เออจังหวะยาก ใช่ อ่ามาแก้หน่อยมาแก้หน่อย ไปทีนึงไปทีนึง ไปอีกทีนึงอีกทีนึงตายนะตายนะเฮ้ยไม่ตายด้วยโอ้โห มาดิมาดิ
โอ้โหไร้ว่ะ
มาดิเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะเฮ้ยสี่ทีสี่ทีโอ้
เอ้ย
อะไรวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สี่ที เฮ้ย ใคร
อืม
ใครจะนอนไม่หลับ เฮ้ย เฮ้ยโดน
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิอ่ะ เอาไปทีนึงโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปดิ
เฮ้ย
อย่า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 
เนี่ยเหรอ
มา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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ่ะทองเท่าไหร่
มาดิมาดิไม่ยอมอ่ะต่อให้เลือดเหลือน้อยก็เอาเถอะมา
คนอย่างมาถูกว่ะ
เออ ไอ้อ้ายนอนไม่หลับ
เฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ๋อ
เฮ้ย หลับยังแบงค์
หลับแล้วหลับได้แล้ว
หลับแล้ว <laughs> ไว้มาแก้กันใหม่
ปืน ปืนอาจจะสู้ไม่ไหวแต่มีดผมยาวมากนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน
ก่อนแล้วครับพี่
ครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ ไปไป
โอเคสวัสสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับแจ็ค
ครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับพี่แบงค์สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม